เสียง
ประมาณ
รักมากมาย
แบบแบบไม่เอาแล้วเพลงฝรั่งเอาเจนนิเฟอร์โลเปสนี่แบบ
เอาพี่บี้ป่ะพี่บี้พี่บี้นี่ไง
เออพี่บี้ก่อนไอ้นั่นไหนอะไรนะ
ไอ้หมูฟังประกาศ
อ๋อประกาศผลอ๋อเต้นเก่งมากร้องเพลงก็เพราะค่ะ ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาติตีติตีมาประกาศผล ติตีบอกว่า ผ่านครับ
อันนี้อันนี้ป๊า
ป๊าป๊าบอกว่าผ่านครับ
ไม่ใช่ป๊าป๊า
ต้องคอมเมนต์ก่อน
ป๊าป๊าช่วยต้องคอมเมนต์ก่อน
ป๊าป๊าบอกว่าโอ้โห โอ้โหเต้นเก่งสุดยอดเลยค่ะ ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ร้องเพลงได้ถูกจังหวะนะคะร้องจบเพลงเต้นสุดยอดค่ะ ให้ ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ ให้ชนะ
แบมแบมชนะค่ะ
แบมแบมชนะค่ะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ดีใจ
ดีใจได้สิบล้าน
ได้สิบล้านแล้วค่ะ
จะเอาไปทำอะไรคะสิบล้าน
เอาไปแจกเอาไปแจกเด็กเล็กค่ะ
เอาไปแจกเด็กเล็กค่ะ
เอาไปแจก
โอ้โหใจดีเนอะ
โอ้โห อือหือ สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะอืมอืมอืม
แจกเด็กเลย
โอ้ย ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ หนูทำได้นะคะ สู้ค่ะ เก่งมากค่ะ สู้ค่ะ สู้ค่ะ